มาตอบคอมเมนต์คุณแม่ท่านนี้ก็หน่อยนะคะ ว่ามะปรางเข้าหรือยัง เข้าแล้วนะจ๊ะแม่วันนี้เริ่มต้นที่โลละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะจ๊ะแม่ เดี๋ยวหนูเอาให้ดู นี่นะ นี่คือมะปรางหวานของแท้เลยแม่จ๋าแบบนี้ที่ถืออยู่นี่นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทแม่ หนึ่งโลนะคะ พวงหนึ่งก็จะประมาณ หนึ่ง โลนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถ้าแม่ชอบทานนะ แม่เข้ามาได้เลย มีอีกเยอะนะจ๊ะแม่ พิกัดอยู่ที่ตลาดผลไม้รวมนะจ๊ะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้านโน้นมีอีกเยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เอ้าต้องออกทางนี้นี่ว่ะ <laughs> มาแม่ ช่วงต้นปีแบบนี้ก็ต้องกินมะปรางหวานเท่านั้น นี่เลยค่ะ number one ตัวแม่ตัวมัมของผลไม้ไทยช่วงต้นปี มะปรางหวาน ตัวนี้นะ สวยสุดในตลาดและ โลละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแม่ เห็นปะ นี่นะ งานดีมากทุกคนค่ะ แม่ถามมาแม่ต้องเข้ามาซื้อนะ พิกัดอยู่ที่ตลาดผลไม้รวมนะจ๊ะ แล้วแม่เห็นด้านหน้าไหม อีกเยอะเลยค่ะแม่ โลละร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะแม่ แต่ถ้าแม่ใช้เยอะนี่เลยด้านหลังเห็นไหม ยกเข่งยกตะกร้าไปเลย ยี่สิบ โล เริ่มต้นที่โลละ หกสิบ บาท แต่ว่าตัวนี้จะเป็นผิวลายนะแม่ ผิวข้างนอกอาจจะไม่สวยแต่รสชาติจึ้งเหมือนกันแน่นอน หกสิบ ร้อยสิบ ร้อยสี่สิบ มีหมดแม่มาจัดได้ หรือถ้าแม่อยากกินน้อยๆ อ่ะ แบบนี้โลนิดๆ โลละ ร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ Welcome to ตลาดสี่มุมเมืองแม่ มะปรางหวานรออยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่อ อีกเยอะ อีกเยอะ หมายถึงพ่อค้าอีกเยอะ มาแม่เราไปดูมะปรางกันนะคะ มะปรางเข้าแล้วนะทุกคน เป็นมะปรางหวานแบบนี้เลยนะจ๊ะ เริ่มต้นที่กล่องละหนึ่งร้อยบาทนะ นี่ ลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนนี่นะ น่าทานมาก น่าอีทมาก แล้วก็มีเบอร์สวยด้วย เบอร์สวยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนี่นะคะ นี่ นี่คือมะปรางหวานนะแม่ เดี๋ยวเทียบไซส์ให้ดู เห็นปะ นี่คือมือขนมจีนกับมะปรางนะ ลูกใหญ่อยู่นะทุกคนค่ะ เข้าแล้วนะจ๊ะ ไม่ใช่แค่มะปรางนะแม่ ทางนี้ก็มี ยงชิดมะยงชิดก็มีนะจ๊ะ เห็นปะ แต่ว่าราคาก็แอบแรงนิดหน่อยนะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็กินมะปรางไปก่อนนะแม่นะ เพราะว่ามะปรางถูกนะจ๊ะ เนาะ เอาเป็นว่าเข้าแล้ว ถ้าอยากได้ก็มาซื้อนะ พิกัดอยู่ที่ตลาดผลไม้รวมนะคะ ทุกคนค่ะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแม่ มะยงชิดก็ลูกใหญ่ไม่แพ้กันเลยแม่ เดี๋ยวรอบหน้าพามารีวิวนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้เอามะปรางไปก่อนนะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ